โอ้โห งดงามมากครับพี่น้องนี่คือจังหวัด นครพนมครับ โอ้โหสวยจริงๆครับ คนก็หลั่งไหลมาเที่ยวงานไหลเรือไฟครับ ด้านซ้ายมือผมก็เป็นโรงแรมแลนด์มาร์คนครพนมครับ สวยจริงๆครับ ด้านพ้นเป็นลานพญานาคครับ สับเลยพี่น้องเอ้ยสับหรือว่าสวยงามครับภาพยามค่ำคืนนี่ครับ ของจังหวัดนครพนมเมือง slow life พี่น้อง เมืองชีวิตที่เรียบง่ายครับ slow life โอ้โห วันนี้เป็นวันไหลเรือไฟป๊าด โอ้โหพี่น้องมือนะครับ คนเต็มนะครับ เดินแทบไม่ได้พี่น้องนะครับป๊าด ด้านนี้ก็เต็มครับ แลนด์มาร์คนครพนมโฮเทล สวยจริงๆพี่น้องเลยนะครับ เป็นสีเหลืองทองเนาะ เหลืองทองอย่างงดงามครับ มองนี้ก็ไหลสายไฟพี่น้องไหลสายไฟไหลสายสื่อสารครับ โอ้โหสวยจริงๆนครพนมครับ สมก็เป็นเมืองแห่งความสุขเนาะ สุขที่สุดณนครพนมครับ โอ้โห มื้อนี้คนเป็นแสนหลั่งไหลมาพี่น้องนี่ครับ หลั่งไหลมาเที่ยวงานไหลเรือไฟครับ
โอ้ยเราเห็นเรือ
ด้านพ้นก็เป็นปู่พญานาคครับ พญาศรีสัตนคราชครับ ป๋าติโท เยอะจริงๆครับ ได้มาแล้วก็ต้องพาพี่น้องเข้ามาส้มเนาะพี่น้อง มาส้ม ภาพบรรยากาศ ในลานพญานาคครับ หลังจากนั้นก็จะได้พาพี่น้องย่างส้มภาพบรรยากาศนะครับก่อนที่เพิ่นจะไหลเรือไฟนะครับทริปนี้ก็มาเพื่อ เอฟ ซี นะครับมาเพื่อ เอฟ ซี โดยเฉพาะนะครับ โอ้โหสวยจริงๆพี่น้อง โอ้โหเดินไม่ได้แล้วครับ ป๋าติโท ด้านซ้ายด้านขวาก็เต็มครับ ด้านพ้นเป็นทางย่างไปหอนาฬิกาครับ แต่มองนี้เป็นมองที่มากราบไหว้ขอพรครับจากปู่พญานาค ป้าพี่น้องเลยนะครับ นี่คือแรงศรัทธาของคนไทยเนาะ แรงศรัทธาเพิ่นก็ หลั่งไหลมา กราบไหว้ขอพรแล้วก็มาเทส้มเรือไฟนะครับ เรือไฟก็เป็นหนึ่งเดียวของไทยหนึ่งเดียวของโลกนะครับ โอ้โห เต็มคาราเบลพี่น้องนี่ครับ ป๊าด วันนี้แตกจริงพี่น้อง นครพนมแตกจริงครับ โอ้โห คนเยอะจริงๆครับ ด้านนี้เป็นม่องมากกราบไหว้ขอพรครับพี่น้อง สับเด้ครับปู่พญานาคนี่ครับภาพยามค่ำคืนครับ สวยจริงๆครับ สาธุครับ โอ้โห เต็มครับ <laughs> สวยจริงๆครับพี่น้อง พญาศรีสัตนคราชครับ สาธุ สับเดครับ โอ้โห คนมาเป็นแสนพี่น้อง อันนี้แค่จุดเดียวนะครับ นี่แค่จุดเดียวครับ เพราะว่าริมโขงนี่ก็ยาวครับยาวเกือบสองสามกิโลนะครับ แต่วันนี้คนมาเต็มพิกัดครับพี่น้อง ตามด้านข้าง นั่งไม่ได้นะครับเพราะว่าเพิ่นจะมา หนังสมวิวเนาะเอ้ยเพิ่นก็มาหนังส้มเรือไฟนะครับมาจับจองพื้นที่นะครับ นี่พี่น้องอันนี้เป็นแดนเตอร์ครับ เป็นแดนเตอร์เพิ่นก็มา ท่าส้มเรือไฟครับเต็มนะครับ ด้านพื้นเป็นเวทีกลางครับ เป็นเวทีกลาง ว้าเยอะจริงๆ โอ้โห มาทริปนี้บอกนะถือว่าเป็นมงคลแก่ชีวิตมากพี่น้อง ได้มาเที่ยวที่จังหวัดนครพนมนะครับ มารอบเลอหรือว่าครั้งใดก็มีแต่ความสุขนะครับ นครพนมเมืองน่าอยู่ครับ ผู้สาวก็งามครับพี่น้อง สาวเรนูก็สวยครับ สาวผู้ไทยเรนูผู้ไทย
โหลดโหลดทดสอบ เอ่อ เราจะได้ดูเรือไฟเร็วๆนะพี่น้องนะพี่น้องที่เดินเลียบต้นคูณนะพี่น้องที่เดินเลียบต้นคูณขอทางให้ท่านอนุทินชาญวีรกุลหน่อยนะท่านกำลังเดินไปเปิดงานแต่เดินไปไม่ได้ <laughs> นะพี่น้องที่เดินเลียบถนนเส้นต้นคูณนี่เอ่อขอทางหน่อยนะเอ่อท่านอนุทินชาญวีรกุลกำลังเดินไปเปิดงานตอนนี้ยังเดินไปไม่ได้เพราะคนเยอะมากเอ่อขอความกรุณาอำนวยความสะดวกด้วยนะเอ่อที่อยู่ด้านข้าง ประธานยังบ่ฮอดบ่ได้เบิ่งละคอยนี่เรือไฟนี่ อ่าประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งพี่น้องเรานะที่อยู่เลียบริมต้นคูนนะ
โอ้โหพี่น้องเพื่อนนะครับ เต็มนะครับ
ออขอแหวกทางให้ท่านประธานในพิธีด้วยนะท่านอนุทินชาญวีรกุลท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เยอะจริงๆครับ โอ้โห
กำลังเดินไปเปิดงานถ้าท่านไปช้าเราก็จะเห็นเรือไฟช้านะเอ่อต้องขอต้อนรับท่านอนุทินเข้าสู่ดินแดนแห่งอารยธรรมหลากหลายวัฒนธรรมจังหวัดนครพนมขอต้อนรับท่านประธานพิธีท่านอนุทินชาญวีรกุลด้วยความเคารพอย่างสูงนะขณะนี้ท่านเพิ่งสักการะองค์พระยาศรีสัตนคราชท่านกำลังจะเดินทางเดินเท้านะครับเพราะว่าเส้นทางนี้ใช้รถไม่ได้ท่านกำลังจะเดินเท้าไปยังบริเวณลานตะวันเบิกฟ้าตอนนี้น่าจะถึงแถวแถวสัก รูปหมูรูปไก่นี่แหละไปไม่เกินนี้หรอกเพราะว่าคนเยอะมากนะฉะนั้นก็ขอความอนุเคราะห์พี่น้องเราช่วยอำนวยความสะดวกให้ท่านประธานในพิธีเพื่อที่ท่านจะได้เดินทางไปเปิดงานและก็จะได้ปล่อยเรือไฟให้พวกเราได้ชมนะครับ คุณย่าอ่ะไม่ยังกันมาเนี่ย คุณย่าดมสนันอาคเน คุณอาฝนนิรันดร์รัตน์อาคเน คุณแม่หนู ตุ้มอ่อน พี่น้องชาวท่า
เดี๋ยวต่อไปจะขอพาพี่ไปน้อง
อำเภอธาตุพนมหากันไม่พอ
ไปยังโซนด้านนอกนะครับ
พี่น้องนั่งท่าอยู่ชั้นสองเซเว่น
ไปเดินโซนด้านนอกครับ และก็จะพาพี่น้องไปที่หอนาฬิกาครับ
ไปเด้อไปหากันเด้อ
ว่าจะเป็นอย่างไรครับ
ยาดมยาดมสงสัยโทรศัพท์เราแบตเบิดตอนฝนตกว่าสั่น บ่เห็นกันแต่ฝนตกพุ่นเจ้าอย่าเอาแต่เบ็ดเบิดงูข่อยแบตเต็มยังโทรหากันบ่ได้เดี๋ยวนี้มันมาหลายพดขึ้นมันต่ำกันวนวันวนจักไทยจักลาวเดี๋ยวนี้ข่อยให้ขึ้นลาวสตาร์พุ่น
ป๊าด เยอะจริงๆ
โทรศัพท์ปานปากกระป๋องเดี๋ยวนี้ฮะ ยอดมาหลายหลายสัญญาญาติกัน
โอ้โห เดี๋ยวคลิปนี้ผมกาจะขอพาพี่น้อง
ตอนไอโฟนสิบห้าโปรแม็กกระตายเจอเบิกตอนนี้ฮะมันยากกันคืนเดียวนี้ฮะ
ย่างไปที่หอนาฬิการอบสามทุ่มนะครับพี่น้อง
ได้แต่โทรจิตหากัน
ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
เอาเอาอีกก่อนสันยาดมยาดมจ้า
โอ้โห
อยู่เจไหนไปหาพี่น้องอยู่ถึงสั้นสองเซเว่นเด้อ
ป๊าด
เขาท้าอยู่นะ
สามทุ่มคนก็หลายเนาะ
ไปเลยนะรถเมือปะก็รอเมือไม่อื่นเศร้ามีรถนครธาตุอยู่
ป๊าติโท โอ้โห
อยู่เป็นหมู่กันไม่เป็นไรเราอยู่เป็นหมู่กัน
นี่พี่น้องเพื่อนนะครับ
ลำที่สามผ่านไปลำที่สี่กำลังมา
ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มครับ คนก็ยังเต็มครับ คนเป็นแสนเนาะหลั่งไหลมาครับ
ยิงหัวควันน้องเอ้ย อีกว่ามันตายไปสู่มันลงไปแล้วบอก
ตอนนี้เป็นโรงแรมแลนด์มาร์ค นครพนมโฮเทล
เป่าน้ำ
ปอติโทนี่ครับ
บอกว่าจะโดดแห้งจะโดด
คลิปนี้ผมก็ตั้งเจอว่าจะพาพี่น้องไปที่หอนาฬิกานะครับ แต่แกไม่รู้ว่าจะไปได้ไหมครับ เพราะว่าคนหลายพี่น้องนี่ครับ คนเป็นแสนเนาะมาเที่ยวงานไหลเรือไฟ ปาติโท
ของน้อยเรียนที่ดีลงที่แปดรถ ผ่านไปจะตั้งไหนสามลำพี่น้องผ่านไปแล้วสามลำแล้ว
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ยังคง อาสาคงที่มา
นี่พี่น้องเมื่อนะครับ
รอบลำเพิงชั่วโมง
คนเป็นแสนครับ
ก่อน
โอ้โห
เร็วกับไปดูนี่ลำที่สี่มาแล้วจากอำเภอนาทม
ป๊าด ด้านพุ้นเป็นหอนาฬิกาครับ
ที่สี่มาถึงแล้วลำที่ห้า
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปถึงไหมเนาะ
จะมันผู้เห็นเรื่องไม่เขานอนหลับบ่ แต่ว่าต้องเข้าใจพี่น้องก่อนจะจุดตะเกียง
สุดยิ่งใหญ่เนาะงานไหลเรือไฟนี่ครับไหลเรือไฟเนาะครับพี่น้องครับ
ก็ไป
โอ้โห
โกนไปนั่งพี่น้อง
คนก็มาสู้บอนเนาะหรือว่ามาทุกที่ครับ
นี่นี่พี่น้องชาวลาวก็จุดเรือไฟเป็นลำแล้วกำลังจะปล่อย
จนโรงแรมเต็มพี่น้อง โรงแรมเต็มหมดแล้วครับ
เป็นของพี่น้องไทยเรา
บางคนก็ต้องไปนอนปั๊มครับ
พี่น้องชาว
ไปนอนปั๊มน้ำมันนะครับ
แขกแขวงคำม่วนสปปลาว
เพราะว่า ไม่มีโรงแรมให้แล้วครับ
บางงานที่เราเห็นเคยเดียวเห็นแต่หัวเพราะมันติดมันบ่แล้วเออพบคนน้อย
บอกนั้นก็ได้สอบถามเนาะ บางคนเพิ่นมาห้างไก่เพิ่นก็ต้องไปเปิดโรงแรมแถวอำเภอนาแกนะครับ
เดี๋ยวเรามาลำที่สี่ลำที่สี่นี้จากอำเภอนาทม
ห่างจากนี้ก็ห้าสิบกิโลครับ แต่เนื่องจากว่า
อำเภอนาทมนี่
โรงแรมในตัวเมืองนี้ไม่มีแล้วครับ
เจ็ดอ่านี่เป็นพระธาตุทั้งเจ็ดนะพี่น้องเนาะเออเป็น
เต็มครับ แต่บทนั้นก็จองมาสองเดือนครับ ก่อนมาผมก็จองสองเดือนนะครับถึง
พี่น้องมาบ่ได้เบิ่ง
ก่อนมา ตัวผมก็จองโรงแรมสองเดือนพี่น้องถึงจะได้พักนะครับ
มื้อนี้พี่น้องผู้ใดมาเบิ่งบ่ทันมืออื่นไปเลยพี่น้องแต่เช้าตื่นแต่หกโมงใส่บาตรแล้วไปเบิ่งเลยอยู่ท้ายเมือง
ด้านพูนเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นครับ โอ้โห
มีตะโคกไม้ไผ่สาบลาบอยู่
สวยจริงๆครับเซเว่นสาขานี้ครับ
ไปเบิ่งรถหลายขนาด
ด้านเทิง ก็เป็นจุดชมวิวครับ
รถสิบล้อสามพันขนก็บ่เบิด
ด้านเทิงของเซเว่นครับ เป็นจุดชมวิว
ไปเบิ่งรถมือเห็นแท้ละที่ตะโคกไม้ไผ่ หอดไปหน้าทมไกลแล้วพี่น้องไกลแล้วไกลแล้วอ่า เป็นกำลังแรงใจลำที่สี่พี่น้องลำที่สี่มาแล้วจากอำเภอนาทม
ป๋าพี่น้องเมื่อนะครับ
อ่าก็จะเหลืออีกแปดอำเภอที่กำลังทยอยมานะพี่น้องเนาะ
คนเป็นแสนอีหลีนะครับ
ช่วงนี้เป็นกำลังแรงใจให้กับวงโปงลางเพชรนครโรงเรียนนครพนมวิทยาคมพร้อมทั้งกับชมเรือไฟจากชุมชนคนเรือไฟในอำเภอต่างๆนะครับ
บ่าวนัทไม่พูดเล่นนะครับ ก็ขอให้ภาพนี้เล่าเรื่องนะครับ อันนี้ เรือไฟนาวาเนาะ เรือไฟนาวาก็งามได้
สีสงครามในมูเจ้า
<laughs> งามหลายครับเรือไฟนาวา
ต่อเลื่อยเง่าโผดเลยเบิดเงินบ่มีเงินซื้อผู
โอ้โห
และบริจุดผู้ไอ้พวกข่อยเบิงเลยปีนาละจุดก็โพก
พี่น้องเอ้ยทาเผื่อวางเนาะปีหน้าเนาะ ตัวผมก็ต้องขอเชิญโซนเด้อ
ท่านปลัดอำเภอนาทมเหลือผู้ไอ้มุกข่อยเบิงในเด้อ
ขอเชิญเธอมาเที่ยวงานนี้นะครับ มาเที่ยวงานไหลเรือไฟนะครับ
มุกข่อยก็อยากถ่ายรูปสวยๆไปโพสเฟซบุ๊กไอจีอยู่เด้อ
สุดยิ่งใหญ่ครับหนึ่งเดียวของโลก หนึ่งเดียวของเมืองไทยครับอยู่ที่
หามุกข่อยอยู่ถ่ายมุกไก่ในเบิ่งงามๆแน่
นครพนมครับ
ขอบคุณหน่วยรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงนรขนแวบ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 อยู่รอบลำโขงนั่นคือเพิ่นตรวจความเรียบร้อยพี่น้องขอบคุณที่ท่านดูแลตลอดทั้งคืนจนกว่าเรือไฟลำสุดท้ายจะถึงท้ายเมือง
ด้านซ้ายด้านขวาก็เป็นร้านขายของครับเป็นร้านขายพวก ขายอาหารนะครับ วันนี้ขายดีมากครับ วันนี้ขายดีจริงๆครับ
นะครับพี่น้องจนกว่าเรือไฟลำสุดท้ายจะถึงท้ายเมือง
โอ้โห
ที่นี่เพิ่นกระดาษสิประกาศคือเกาวางไผมีความประสงค์อยากได้ไม้ไผ่ไปใช้ประโยชน์เซิร์นไปมากเอา เด้อหลายอีหลีเด้อพี่น้องเรือลำหนึ่งที่พี่น้องเห็นนี่อย่างน้อยๆเลยสามพันลำ
ตอนผมมาถ่ายรอบห้าโมงแรง
ที่ใช้ไม้ไผ่นะเพิ่นจะสิประกาศจอดอยู่ท้ายเมืองไผมีความประสงค์อยากได้ไม้ไผ่ไปเฮ็ดเถียงน้อยไปเฮ็ดศาลาน้อยเซิร์นไปมากเอา
คนไม่เยอะเท่านี้นะครับ แต่ตอนนี้รอบสามทุ่มครับ รอบสามทุ่ม เดินไม่ได้เลยครับ
แล้วแต่ความสามารถที่มากเอาได้เพราะว่าอำเภอเพิ่นกับผมมีปัญญามากขึ้นเมื่อขึ้น
ตอนนี้บ่าวนัท อยู่ห่างจากหอนาฬิกา หนึ่งกิโล
มาแล้วอำเภอนาทม
แต่จะไปได้ไหมเนาะครับ
เรามีเทพธิดานางฟ้าเป็นเรือนารายณ์ทรงสุบรรณเช่นเดียวกัน
อันนี้ก็เป็นร้านขาย ไส้กรอกอีสานหอมเด้ครับไส้กรอกอีสาน
และ พลังแรงกลางและก็ที่ท่านบริเวณ
ป๊าด มันเกิดอะไรขึ้นพี่น้องเนาะเปิดก็ล่องไหลมาเที่ยวงานนี้ครับ โอ้โห เรือไฟลำที่สี่มาแล้วครับด้านพ้นพี่น้อง แต่ตอนนี้ บ่าวนัทออกมาข้างนอกนะครับออกมาบนถนนครับ เรือไฟลำที่สี่มาแล้วครับ แต่ก็เข้าไปไม่ได้ครับ โอ้โห สงสัยบ่าวนัทจะขอลาพี่น้อง คิดว่าคงไปไม่ถึงหอนาฬิกาครับ โอ้โห นี่พี่น้องเมื่อนะครับ คนหลายอีหลีนะครับ หอดพูนครับ สงสัยจะไปไม่ได้ครับ ป้าติโท โอ้โห นี่เลยคือเมืองไทยพี่น้องเพื่อก็ สอบมาอยู่เนาะแล้วก็สอบมาเที่ยวครับ อันนี้ก็เป็นนครพนมครับ เมืองแห่งความสุข เมือง slow life ครับเป็นชีวิตที่เรียบง่ายครับนครพนมครับ สาวสวยครับสาวเรนู สาวผู้ไทย
ย่างลงไปห้องใต้ดินย่างไปเรื่อยแล้วหนูก็เลี้ยวเห็นดอก
สงสัยจะขอลาป๊าด คงจะไม่ถึงหอนาฬิกา ฟ้าติโถ โอ้โหพี่น้อง ครับพี่น้องต้องขอลานะครับ ต้องขอลาครับ ไปไม่ถึงครับ ขอลาขอลา โอ้โหพี่น้อง ผมก็ตั้งเจอว่าจะไปเที่ยวที่หอนาฬิกาครับ ย่างมาได้แค่หนึ่งร้อยเมตรครับพี่น้องต้องขอลาครับ คนเยอะมากครับ
ปีสองปีสองปี
คลิปนี้บอกนั้นก็เสียคำพูดนะครับ ตอนนี้เหมือนจะเป็นลมครับ <laughs> ขาจะเป็นลม เพราะคนมันหลายเนาะ จานนี้กาทรงเกาหลีครับเกรด เอ ราคาสามบาทครับ ป้าติโท ยี่สิบบาทโอ้โหถูกจริงๆครับ กางเกงเกาหลี
หลายสไตล์ทันสมัยทรงสวยสีสันสดใสเนื้อผ้าดีราคาถูก
ให้รอ สาวฝรั่งกลับมาเที่ยวเนาะ <laughs> สาวฝรั่งสงสัยมีแฟนคนไทยครับ
เห็นว่าไม่ได้เบียร์
ป๊าด บอกรัฐว่าถ้าใครจะมานะครับปีหน้าต้องฟิตร่างกายนะครับเพราะว่าคนมันหลายเนาะ คนหลายอีหลีครับ เอาบัตรนี้กาสิพาพี่น้องไปชมโปงลางนะครับ ไปชมโปงลางต่อเนาะ
ยังจะซื้อบ่เมื่อ ซื้อบ่
โอ้โห เยอะจริงๆบ่าวนัดเดินได้แค่หนึ่งร้อยเมตรครับ ริมโขงนี่กับความยาวกับเกือบสามกิโลเนาะ แต่ไปได้แค่หนึ่งร้อยเมตรครับ ตั้งเจอไว้ว่าจะไปส้มที่หอนาฬิกานะครับ แต่ไปไม่ถึง นี่พี่น้องข้าวจี่ครับหอมเด้ครับ ข้าวจี่อีสาน เอาบัดนี้ก็จะพาพี่น้องไปชมครับ ไปชม โปงลางครับ โอ้โห โมนเด้ครับวงโปงลางครับ
แม่เจ้าของงาม ผงแม่น้ำขนานคู่เมืองนครออกพรรษาสุดจอดแตกมาทั้งทีดินแดนนี้ทั้งนี้มนต์เก่าพนมบารมีมนต์ไหลบ่เศร้าให้พระเจ้าลังองค์คามีพระบาทเมืองปักหัวรักษาอยู่นานขอไว้ที่บกห้อยผมใหญ่น้อยงาม แจกแปดพระธาตุผู้แพ้แจกจับแจกคอนขอกระยอดเมืองเก่าโบราณขอกระยอดเมืองเก่าโบราณโคตรบูรณาแต่นั้นมาแล้วแซวแซวเบาในทางเก่าขอสองสาซาคนเจ้ามาหง
โอ้โห ม้วนเด้ครับ
หากคุณยังไม่มาเห็น หากคุณยังไม่มาเห็นเชิญมาเดินเล่นเที่ยวเล่นจอดโค้งยืนมองทิวทัศน์คดโค้งยืนมองทิวทัศน์คดโค้งส่วนผักริมโค้งมันงดงามเกินป่า อาหามามาสีสัตนาคาจะมาคนไทยเอาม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 าสีสัตนาคาจะมาคนไทย มาเที่ยวงานไหลเรือไฟ มาเที่ยวงานไหลเรือไฟและเดินเที่ยวไปชมสะพานไทยลาวยืนยาวตะกอกเวลาหอนาฬิกาเวียดนามอนุสรณ์โปรดเช็ดงดงามอ่อนสอนโปรดเช็ดงดงามอ่อนสอน